พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร ผบตร ลงนามในหนังสือคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องให้ข้าราชการตำรวจช่วยราชการ เนื้อหาระบุว่า โดยคณะกรรมการแพทยสภาในการประชุมครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีมติลงโทษพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมของพลตำรวจโททวีสินเวชวิธาน นายแพทย์ใหญ่สบแปด เป็นระยะเวลา หก เดือนโดยให้มีผลบังคับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และหากกระทำการฝ่าฝืนโดยยังประกอบวิชาชีพเวชกรรมจะถือเป็นการกระทำความผิดตามมาตรา สองสิบหก แห่งพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ต่อมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งที่ สามเจ็ดหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการสืบสวนข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าว เนื่องจากคำสั่งแพทยสภาให้พักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรม เป็นมาตรการระงับใช้ใบอนุญาตเป็นการชั่วคราว และให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ทางด้านการแพทย์ ประกอบกับปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการสืบสวนข้อเท็จจริง จึงเป็นเหตุอันเป็นที่สงสัยว่ามีข้าราชการตำรวจประพฤติบกพร่องต่อหน้าที่ หากให้ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานเดิม อาจก่อให้เกิดความเสียหายได้ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพ มีความโปร่งใส เกิดความเป็นธรรม และไม่ให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา หกสิบสาม และมาตรา หนึ่งร้อยห้า แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่าด้วยการสั่งให้ข้าราชการตำรวจไปช่วยราชการภายใน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงสั่งการให้พลตำรวจโททวีสินเวชวิธาน นายแพทย์ใหญ่สบแปด ช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อาคารหนึ่ง ชั้น ยี่สิบ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิม เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติมอบหมาย เป็นกรณีพิเศษเฉพาะรายทั้งนี้ให้ยกเว้นหลักเกณฑ์กรณีการไปช่วยราชการสิ้นสุดลงตามข้อ สิบเอ็ด ของระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่าด้วยการช่วยราชการภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และให้พลตำรวจโทไพบูลย์ เจียมอนุกูกิจ นายแพทย์สบแปด โรงพยาบาลตำรวจ รักษาราชการแทนนายแพทย์ใหญ่สบแปด โดยให้ขาดจากตำแหน่งหน้าที่เดิม ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า